สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จะมารีวิวครับ โซลาร์เซลล์เพื่อแสงสว่างมันใช้หยังได้แหน่ ชุดที่ผมเฮ็ด ที่เฮ็ดใช้เองนะครับ ใช้จริง สิมีหยังแหน่ครับ ไปเบิ่งครับ ครับ สิ่งแรกที่ใช้ได้ครับ หลอดไฟครับ อยู่ในห้องสิใช้อยู่สองหลอด หลอดไฟในห้องใช้สองหลอดครับ แล้วก็ในห้องน้ำอีกหลอดหนึ่ง ข้างนอกห้องครัวอีกหลอดหนึ่งครับ จากหลอดไฟแล้วก็สิมีใช้ได้ก็สิแม่นพัดลมครับ พัดลม พัดลมกินไฟอยู่ที่ พัดลมตัวนี้กินไฟอยู่ที่กำลังไฟอยู่ที่เท่าใดวะห้าสิบวัตต์ครับห้าสิบวัตต์ พัดลมตัวนี้กินไฟห้าสิบวัตต์ครับ แล้วมีหยังอีกแหน่ สิพาไปเบิ่งครับ นอกจาก นอกจาก นอกจากพัดลมแล้วก็สิมีตู้เย็นครับ ตู้เย็นเป็นตู้เย็นเล็กสองประตูครับ ตู้เย็นเล็ก ตู้เย็นเล็กแล้วก็สิมีนี่ครับ หม้อหุงข้าว ตู้เย็นตัวนี้กินไฟอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าวัตต์ครับ ตู้เย็นเล็กตัวนี้เพราะว่าเป็นสองประตู หม้อหุงข้าวครับ ขนาดหนึ่งลิตร กินไฟอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์ครับ คือใช้ได้ ใช้ได้สี่ร้อยวัตต์ แล้วก็เครื่องเสียง ลำโพงอิหยังก็ใช้ธรรมดาครับ แล้วก็มีของเล่นใหม่ครับนี่ครับ เครื่องซักผ้าครับ เครื่องซักผ้านี่ก็ใช้ได้ครับ เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าตัวนี้กินไฟที่สามร้อยวัตต์ น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดจุดห้ากิโล ใช้ได้ครับ หลอดไฟหลอดหยังก็ใช้ได้ธรรมดาครับ ครับก็สิมีนี่แล้วก็ไฟห้องน้ำครับ ไฟห้องน้ำ ไฟในห้องน้ำก็ดวงหนึ่งครับ สว่าง ไฟห้องน้ำครับ มีไฟห้องน้ำ แล้วก็ไฟห้อง ห้องนอน ไฟห้องนอนก็มีสองดวงครับ สว่างกันครับ ไฟห้องนอน มีสองหลอดครับ หลอดสองสี มีไฟครับ แล้วก็ หลายคนถามว่า ใช้แบตเตอรี่หลายบ่ อุปกรณ์ที่ว่ากระจายปล่อยไฟ มีส่ำนี้ล่ะครับ แบตสี่ลูกครับ คืออยู่นี่คือใช้แบตสี่ลูก แบตบ่มีแบตนั่นดอก ใช้แบตรถยนต์ธรรมดานี่ล่ะ ประหยัดต้นทุนดี แบต ลูกละสิบสองโวลต์ครับ พ่วงระบบเป็นระบบยี่สิบสี่ ระบบเป็นระบบยี่สิบสี่ สองลูก สี่ลูก สี่ลูก ยี่สิบสี่ ลูกสิบสอง ยี่สิบสี่ พ่วงอีกสองลูก ลูกนี้ลูกแบตเตอรี่นี่อยู่ประมาณ แปดสิบแอมป์ครับ ลูกละแปดสิบแอมป์ ยี่สิบสี่โวลต์ แปดสิบแอมป์ บวกสอง แปดสองสิบหก ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแอมป์ครับ แล้วก็สิมี solar charger ตัวนึงครับ เอ็ม พี พี ที Solar Charger Controller ครับผม ยิบระบบยี่สิบสี่โวลต์ ระบบอันนี้มันเป็น auto ครับ ยี่สิบสี่ สิบสอง สิบสอง ยี่สิบสี่โวลต์ คือใส่ทั้งสิบสองทั้งยี่สิบสี่โวลต์ครับ แล้วก็ก็สิมี อินเวอร์เตอร์ Pure Sine ครับ ตัวนี้ Pure Sine Wave สามพัน วัตต์ครับ ในระบบยี่สิบสี่โวลต์ ก็ใส่ไฟก็พัดลมก็เปิดเบิดคืน ตู้เย็นก็เปิดเบิดคืนครับ เครื่องซักผ้าก็ซักได้ มื้อนี้ก็ซักเบิดมื้อครับมื้อนี้ ก็สิมี หลอดไฟก็เปิด เปิดยามมื้อคืนล่ะครับ เปิด สี่ถึงห้าชั่วโมงหลอดไฟครับ ยามก็ปิดไฟนอน แล้วบัดนี้ผู้ลางคนถามว่าใช้แผงหลายบ่ แผงผมใช้เป็นสองแผงครับ แผงสามร้อยสามสิบสองแผงครับ ชาร์จลงมา เป็นแผงโพลีสามร้อยสามสิบสองแผง ชาร์จลงมา ตอนนี้ก็สิค่ำแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็สิ ประมาณ สิห้าโมงหกโมงแล้วครับ ไฟ ไฟได้อยู่เหลือตอนนี้ชาร์จเขาอยู่สอง สองแอมป์ สองจุดเจ็ดแอมป์ นี่ครับ แบตอยู่เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งซักผ้าทั้งหยังแหน่ละมื้อนี้ ไฟปกติครับ นี่ล่ะตู้เย็น ตัวนี้สิเบิ่งได้ว่า กินกระแสไปจักวัตต์ ตู้เย็นนี้เหลืออยู่เก้าสิบเก้าวัตต์ครับ ตัวตู้เย็นเราบ่ได้เร่งแรง เราต้องคำนวณการใช้ไฟเราพร้อมว่าไฟเราใช้เท่าใด เราก็ใช้นำ ใช้นำเบิ่งคำนวณนำ มื้อใดครึ้มแหน่เราก็คำนวณเอา เป็นตาใช้อันใดประหยัดอันใด เราก็เบิ่งเอา มันก็ ถามว่ามันดีบ่ มันก็ สำหรับคนที่เบิ่ง สำหรับที่คนแบบใช้งานแบบบ่หนักคัก คือแบบสิมาใช้แบบ มันก็ได้ในระดับหนึ่งอะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่กำลังเงินเราเนาะ อันนี้เราก็เล่นแบบประหยัด ประหยัดก็คือ บัดนี้ ราคาบัดนี้ ผู้ลางคนถามว่าเบิดหลายบ่ แผงครับสองแผง คือผมซื้อมาใหม่นอกจากตัวที่ว่าใช้ในบ่อบาดาล คือว่าบ่อบาดาลนี่คือผมถอดมาแล้ว เพราะว่ามันสูบน้ำอยู่ตลอดเวลา เลี้ยงปลาต้องปั่นน้ำมาตลอดเวลาเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้น้ำ บัดนี้ก็สิมีแบต แบตนี่ก็ผมซื้อมาจากร้านบ่ได้เปลี่ยน คือซื้อมาโดยตรงก็ลูกละ ลูกละสองพันหก สองพันหก ก็สิสองพันหก สี่ลูก เพราะว่าผมซื้อมาที่แรกซื้อมาสองลูก บัดนี้ต่อมาก็มาเพิ่มอีกสองลูก ก็คันรวมแล้วก็สิเป็นหมื่นสี่ร้อย หมื่นสี่ร้อยก็สิได้ร้อยหกสิบแอมป์ ตัวนี้ก็ประมาณสองพันนะครับ ประมาณสองพันคือเท่าใดล่ะ ผมจำบ่ได้แล้ว ก็สิมีแผงนั่นล่ะ แยกอะไรให้เบิ่ง ส่วนตัวนี้ก็ประมาณสามพันกว่าบาท อันนี้คือวางใส่ก่อนครับ ธรรมดาของช่างมันคันได้ประกอบ อืม พัดลมระบายความร้อน คือมันร้อนมันก็สิระบายความร้อนของมันเองครับ นี่ครับ ทั้งเบิดก็สิมีส่ำนี้ล่ะ ก็ใช้ไฟได้ธรรมดาครับ อุปกรณ์ช่างนี่ใช้ได้เบิดแล้วครับ พวกสว่านหินเจีย ลูกมงลูกหมู ตู้เชื่อม ตู้เชื่อมเล็กๆน้อยๆ ตู้เชื่อมน้อยก็ใช้ได้ครับอยู่นี่ ใช้ได้เบิดครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งแผงครับบัดนี้ ครับ สำหรับแผงนะครับเนาะ นี่แหละครับสองแผง สองแผง ใส่ทั้งหลังคาเลยครับ บ่ได้เปลืองพื้นที่ บ่ได้เปลืองโครงติดตั้งยาก ใส่สองแผง แผงนี่สามร้อยสามสิบ แผงนี่สามร้อยสามสิบ แผงอยู่สามสิบหกโวลต์ครับ สามร้อยสามสิบทั้งสองแผง วัดซ้ำกัน โวลต์ซ้ำกันครับ ครับก็จะมีสองแผงครับ ส่วน ส่วนแผงน้อยๆนี่เป็นแผงสปอตไลท์ต่างหากครับ สปอตไลท์สองตัว สปอตไลท์สองตัว น้ำข้างอะ ลมพัดมันปีนขึ้นครับ แต่ว่าแผงไฟใส่ในบ้านเราเป็นสองแผงใหญ่ครับ สามร้อยสามสิบ ต่างจากแผงพุ่น แผง แผงพุ่นได้สี่ร้อย ที่ว่าดูดน้ำพุ่นแท่ง แล้วก็ใส่ในภาคการเกษตรเรา ใส่ดูดน้ำลงบ่อ ดูดน้ำเข้าบ้าน เข้าบ้านเขายังก็ใส่นะครับ ครับผมวันนี้ ท่านผู้ใดสนใจ สอบถามหรืออยากติดตั้งอะไรก็ติดต่อมาได้ครับ ตามช่องนี้ก็ได้ตามช่อง YouTube นี่หรือว่าเบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ห้า เก้า ครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ หรือปรึกษาก่อนติดตั้งก็ได้ครับ ออกแบบให้ หรือเสียไปติดตั้งให้เลยก็ได้ครับ หรือปรึกษาซื่อๆก็ได้ครับ บ่ว่ากันครับ ฝากไว้นะครับท่านผู้ใดสนใจครับผม สำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้ครับผม บายครับ